ไม่เอาเอาดูดูไปเลย
พูดเพราะ
เอาดูดูไปเลย
มาแลกกันบอกว่าแลกกันน้ำหมวยแลกกันค่ะ
ๆพูดเพราะๆพูดเพราะๆก่อนค่ะ
ไม่ ไม่
อ่ะหนูพูดเพราะๆกับน้าก่อน
ไม่
เอายังไงเนี่ย
เอาไป
พูดเอาไปค่ะ
ไม่
หนูพูดเพราะๆก่อน
ไม่
เร็วพูดเพราะๆเอาไปค่ะ
ไม่ เอาไม่ เอาไม่ค่ะ
น่าจะกินอันนี้
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไหวแล้ว
อ้าวไม่รักก็จะกินอ้าว
อืม ไม่ไปเดียวแล้ว
ฮะ
ไม่ไปเดียวแล้ว
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
ไม่
เลย จุ๊บก่อน
อืม ไม่
เอาเอาเอากินหน้ากันอ่ะ
ไม่หยุดจาน
ฮะ
ตัดแยนเลย
ฮะ
ตัดแยนเลย
จุ๊บก่อน เอา
เอาไป รุด
ฮะทำไมบีบีไม่เอามาให้น้ากินอ่ะน้าเห็นนะน้าก็เลยมองว่าบีบีจะมาให้น้าหรือเปล่านะ แล้วบีบีก็ ติ่งตรงมาหารัฐเลย ใจร้าย
โอ้ยเจ็บ
ทำไมบีบีถึงใจร้ายกับน้าจัง
ก็พี่หวายตัวดูอยู่
คนไหนอ่ะ
คนชื่อน้ำอ้อยอ่ะ
ยังยังไม่ได้แพ็ค
แพ็คแล้ว
ไม่ใช่ส่งซ้ำไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่ได้ส่ง
ตกลงบีบีรักใคร
ถ้าพี่หมวย
แล้วทำไมถึงการกระทำบีบี
มัน มันถึงแค่คนนั้นใช่ไหมเมื่อวาน อะไร
อืมข้าวหอมมันรักหนูมาก
ก็เธอทำมันแรงหน่อยเธอก็ทำมันเบาๆหน่อย
อืม เนี่ย อืม
อ้าว
ยังแกะก่อน แกะก่อน เอามาแกะก่อนนะ แกะก่อน แกะก่อน
ขอกินอันนั้นหน่อยที่บีบีกินอยู่อ่ะ
ไม่ได้บีบีแกะไปแล้ว
ขอกินหน่อย
ไม่ได้
ขอกินหน่อย
มากินอันนี้ไปเลยบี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 มีอย่างอย่างนี้ด้วย
เอาขอกินหน่อย
ไม่ได้
เร็ว
บีบีโทรมานะ
ฮะ
บีบีโทรมานะ
ขอกินหน่อย
ไม่ได้บีบีโทรมานะ
เดี๋ยวไปซื้อมาเดี๋ยวซื้อมา
เอามากินหน่อย
ไม่ได้บีบีโทรมา
แล้วเมื่อกี้นะนอนที่โซฟาทำไมบีบีไม่ไปหานะ
อ้าวป้าป๋าแล้วพี่มาดูอยู่
พี่รัฐก็ดูเหมือนกัน ฮะ
ไป
เมื่อกี้เนี้ยพี่รัฐก็ดูนะก็ดู
ไม่ได้
แล้วทำไมบีบีถึงมาหาพี่รัฐ
อ๋อหาพี่รัฐ
ทำไมต้องมาหาพี่รัฐ
หาพี่รัฐ
แล้วบีบีไม่รักน้าเหรอ
พี่รัฐ
เนี่ยโต๊ะเนี่ยนะก็ซื้อให้ รถนั่นนะก็ซื้อให้ ทำไมบีบีไม่เห็นคุณค่านะเลย นะก็เสียใจนะที่บีบีได้อะไรมาก็ให้แต่รัฐ เอามาให้กินด้วยเลย
ไม่ได้
เอามา
ไม่ได้
ขอกินหน่อย
ไม่กินหมด
กินให้หมด
Stop! No!
โอ้ย